ค่ะ
เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังเป็นประเด็นที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะแต่ละจุดเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามาตรการล่าสุดเขาเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่ามีการปรับมาตรการในเรื่องของการจำกัดการเข้าออกด่านเนี่ยยกระดับอย่างเข้มข้นในบางจุด
ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทางไทยเราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของหลักมนุษยธรรม อันนี้ซึ่ง
ถูกต้องเลย
ซึ่งซึ่งยึดถือมาตลอดตั้งแต่ก่อนหน้านี้และเราสังเกตติดตามข่าวมีหลายครั้งนะฮะมีพี่น้องชาวกัมพูชาเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลฝั่งเขาเนี่ยศักยภาพในการรักษาไม่เพียงพอจะส่งมาทางบ้านเรา
อืม ค่ะ
แต่อย่างเราเคยติดตามข่าวที่จันทบุรีอย่างเงี้ยก็ส่งข้ามมาเราก็เปิดให้กลางดึกเลยก็มีอย่างนี้เป็นต้น
อา ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งแบบรวดเร็วด้วยนะ ไม่ได้มาดูว่าเอ๊ะเป็นใครยังไงเจ็บป่วยแค่ไหน
ใช่
ถ้าเกิดบอกว่าเจ็บป่วยต้องการความช่วยเหลือฝั่งไทยช่วยเหลือเต็มที่เต็มที่เต็มทันทีนะคะ
ครับ ฮะ
แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยแน่นอนว่าเรายังคงเข้มงวดกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
รวมถึงสิ่งหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องเรื่องการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานอยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะว่าทำงานอย่างหนักเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เช่นเดียวกับวันนี้ท่านนายกพร้อมกับคณะก็ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดสระแก้วค่ะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างาน รวมถึงรับฟังเรื่องของปัญหาผลกระทบ ข้อเสนอแนะจากประชาชน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็มีการเสนอเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าให้ทางรัฐบาลระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่ากับกัมพูชาในทุกกรณี ยกเว้นเรื่องของมนุษยธรรมค่ะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะ วันนี้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะโดยท่านนายกได้รับฟังรายงานจากนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว แล้วก็บอกว่าที่มีข้อสังเกตในเรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตร ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมันสำปะหลังค่ะ จึงได้ขอให้ทางรัฐบาลทบทวนเรื่องโควต้าการนำเข้าจากกัมพูชา เพื่อให้เกษตรกรไทยขายมันสำปะหลังได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ราคานั้นดีขึ้นด้วยค่ะ
สินค้าเกษตรนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังนะครับซึ่งมีมูลค่านำเข้าช่องทางสระแก้วเนี่ยประมาณปีละ หนึ่งหมื่น ล้าน <coughs> นะครับประการนี้เนี่ยต้องกราบเรียนเลยว่าไม่กระทบกับเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ถ้าเราลดการนำเข้าเนี่ยมันก็ทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับการซื้อเข้าไปในโรงผลิตนะครับก็มีข้อเสนอนะครับจากจังหวัดนะครับจากตัวแทนเกษตรกรว่ารัฐบาลเนี่ยควรทบทวนการกำหนดโควต้านำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าควรจะให้เข้าโรงงานละเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องควรจะไปพิจารณานะครับเพราะว่ามันจะกระทบต่อราคาในประเทศ
ท่านผู้ว่าก็ได้เสนอแนะถึงเรื่องของปัญหานะคะกับทางรัฐบาลได้รับทราบเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่ทำงานจริงๆแล้วก็เห็นปัญหาจริงๆนอกจากเรื่องของมันสำปะหลังแล้วนะคะอีกเรื่องก็คือเรื่องการขออนุญาตพาสปอร์ตในช่วงระยะหลังๆนี้ค่ะพบว่ามีการทำพาสปอร์ตมากขึ้นแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญค่ะสูงสุดเนี่ยวันละถึงสองร้อยเล่มเลยนะคะจากปกติคือ สามสิบถึงสี่สิบ เล่มเท่านั้นคราวนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าเอ๊ะสงสัยในตัวเลขเหมือนกันที่บอกว่ามีนัยสำคัญมันคือประเด็นอะไรเรื่องอะไรคราวนี้ข้อมูลในทางลับค่ะส่วนใหญ่เนี่ยพบว่าการเดินทางโดยท่าอากาศยานคือมุ่งหน้าไปยังพนมเปญแล้วก็เสียมราชค่ะเพื่อจะเดินทางย้อนกลับมายังปอยเปตแล้วก็ทำงานหรือว่าเล่นการพนัน
ทำพาสปอร์ตไปเข้าบ่อน
เออ แต่คือมีการใช้เครื่องบินแทน
อ๋อ ครับ
คือไปดื้อๆแบบนี้ไม่ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนนี่แหละตัวเลขที่บอกว่ามีนัยสำคัญนะคะพร้อมกันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเองก็ยังรายงานเรื่องของการงดการเก็บค่าธรรมเนียมการเดินทางกลับประเทศของชาวกัมพูชาในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือต้องจ่ายคนละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าในสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยคือคิดเป็นเงินถึงเจ็ดสิบสี่ล้านบาทซึ่งหากเก็บเงินส่วนนี้ได้ก็จะนำเงินส่วนนี้กลับมาเป็นงบประมาณและก็พัฒนาประเทศค่ะพร้อมกับเสนอให้ชะลอหรือว่าให้ยกเลิกกิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา เจ็ดสิบห้า ปีออกไปโดยไม่มีกำหนดค่ะ ขณะเดียวกันจังหวัดสระแก้วเห็นควรให้ระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าในทุกกรณียกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมถึงให้พิจารณาทบทวนโครงการก่อสร้างสะพานโป่งน้ำร้อนที่ก็ใช้งบกลางในการก่อสร้างสะพานเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่หนองเอี่ยนสตึงบทซึ่งอยู่บริเวณตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจึงจำเป็นต้องมีการพิจารณาทบทวนหลายเรื่องแต่ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกและก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องสำหรับการพิจารณาเรื่องทั้งหมดฟังเสียงเพิ่มเติมกันค่ะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งไทยเราได้มีมติครม.ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับ ที่เราเรียกว่า pre-entry นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราต้องเก็บเขาคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ล่าสุดนะครับ เรา ไม่ได้เก็บเขาเนี่ยนะครับยกเว้นเป็นเงินถึงประมาณเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะครับจากจำนวนคนกัมพูชาที่กลับไปแล้วเรายกเว้นให้เขานะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอนะครับจากหลายๆภาคส่วนบอกว่า ในส่วนนี้ เราไม่ยกเว้นได้ไหมนะครับและได้นำเงินงบประมาณตรงนี้กลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับถึงสงกรานต์ละนะครับก็เท่ากับปีละประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ล้านบาท เห็นควรระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทุกกรณียกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม